สวัสดีครับ วันนี้เราส่ง Alphard 30 อีกหนึ่งลำนะฮะ หลังจากที่ลูกค้าจองคิวเข้ามา พอถึงคิวแล้วม้วนเดียวจบนะครับ คันนี้ใช้เวลาติดตั้งทั้งหมดจริงๆประมาณสัก 2-3 วันนะฮะ คันนี้ก็จะเป็นคันที่ 206 ในกลุ่ม Alphard Vellfire แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูความหล่อไกลๆนะฮะ คันนี้ใช้เป็นชุด Memory Magicair นะฮะ ตัวที่มีขาเซ็นเซอร์นะฮะ เพราะฉะนั้นแต่ละเบอร์นี่แม่นยำมากๆนะฮะ เวลาเรากด ช่วงล่างคันนี้ใช้เป็นตัว H-Drive ตรงรุ่นนะฮะ จับคู่กับชุดถุงลมทาง k-stance เรานะครับ ส่วนล้อคันนี้เจ้าของเลือกเป็นตัว W WORK นะครับ จะเป็นตระกูล Zeast ตัว BST1 นะฮะ 6 ก้านโปร่งๆโชว์เบรกนะฮะ ส่วนยางใช้เป็น Kumho นะครับ ตัว TA91 ตัวนุ่มเงียบนะครับ จะเป็น 245 40 20 นะฮะ ก็จะเป็นสเปคที่ในกลุ่มใช้กันเยอะๆนะครับ น็อตล้อแท้ MC Guard นะครับ เบรกหลังจะมีขนาด 370 มิลนะครับ จับคู่กับเบรกมือไฟฟ้าตรงรุ่นนะฮะ ส่วนเบรกหน้าจะมีขนาด 380 มิลนะครับ คันนี้เจ้าของเลือกเป็นสีเหลืองนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่ออกตัว 30 มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือ 2 ช่วงนี้ราคาไม่แรงนะฮะ ก็ออกมาแต่งได้เลยนะครับ คันนี้ก็จะมีความสะดวกสบายนะฮะ เวลาเราใช้ชุดถุงลม 1 วิ่งเตี้ยได้นะครับ 2 เวลาเราจอดก็หล่อนะฮะ ตามนโยบายจอดหล่อๆนุ่มๆนะฮะ 3 เวลายกเบอร์ 3 เนี่ยสามารถยกได้สูงเท่า standard เลย เพราะฉะนั้นเวลาพาแม่บ้านไปเที่ยวไหนนะฮะ ก็สบายๆนะครับ ลิ้นเลิ้มไม่มีขูดไม่มีแตกนะฮะ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ